ด่วนของชิ้นนี้ต้องมีกับคฑาเวทมนต์สีฟ้าสุดสวยบอกเลยว่าผู้หญิงก็มีได้ผู้ชายก็มีได้นะ ของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจกเพียงแค่ 10,000 ชิ้นเท่านั้นรีบมาทำเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปดูเลยค่ะว่ามี quest อะไรบ้าง และการที่น้องจะดูว่ามี quest อะไรบ้างมาตรงคำว่าฟรี UGC ค่ะ แล้วกดปุ่มเขียวตามพี่แป้งได้เลย มันจะต้องทำทั้งหมด 6 quest นะคะ ซึ่ง quest จะเป็น quest แบบรายสัปดาห์นั่นเองน้องๆก็ดูว่ามี quest อะไรบ้างนะคะ ที่น้องๆจะต้องทำซึ่งต้องไปโลกที่ 1 โลกที่ 2 โลกที่ 3 หรือจะต้องไปตี dungeon อะไรพี่แป้งก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน ส่วนใครนะคะที่เล่นเป็นนะคะ รีบมาทำเลยนะคะ ขออภัยด้วยที่ไม่สามารถเล่นจนจบ quest 6 อันได้นะคะน้องๆ เพราะมันต้องใช้เวลาค่อนข้างสักนิดนึง กลัวของมันจะหมดก่อนแล้วน้องๆจะไม่มีดูนะคะว่าเฮ้ยมีของอะไรมาบ้างนะคะรีบมาทำเลยตอนนี้ เหลือประมาณ 4,000 ชิ้นเท่านั้นแล้วนะคะ รีบมาเลย